안녕하세요 สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาว Facebook และ Socialcam ทุกท่านประมาณ ก็เห็นเซญ่ามาอย่างนี้เนาะไม่ใช่อะไรนะคะ ก็เดี๋ยวนี้อัดคลิปน้อยมากแทบจะไม่มีคลิปเลยเนาะแล้วก็กลับมาจากเกาหลีก็คือว่า เวลาตอนที่เราไปเกาหลีเนี่ยเราก็ใช้สบู่พีระมิดอยู่ปกติเราอยู่เมืองไทยเราใช้พีระมิดถูกปะพอเราไปเกาหลีเรามีความรู้สึกว่าอีดอกขี้เกียจเอาไปอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นก้อนกลัวมันละลายบ้างขึ้นเครื่องบินนั่นนู่นนี่นึกออกปะมันเป็นสบู่เนาะเราก็เลยคิดค้นสูตรใหม่ขึ้นมานะคะ ซึ่งอันนั้นก็คือสบู่เหมือนเดิมมาแหละแต่ว่ามันเป็นแบบสูตรเจลแบบนี้นะคะ ก็คือว่าไอเจลเนี้ยสรรพคุณเหมือนเดิมทุกอย่างเพียงแต่ว่าพกพาสะดวกนะคะ แล้วก็สามารถนำไปไหนมาไหนได้ง่ายสำหรับคนที่อยากไปเที่ยวปีใหม่ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศ ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ไปนอนค้างบ้านผู้ชมผู้ชายอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะเอาเนี่ยไปด้วยง่าย ๆนะคะ แต่อันนี้เราทำมา ไม่ทำมาขายทำมาแจกนั่นเองนะคะปรบมือ คือจะแจกอย่างเดียวไม่มีขายแล้วก็อย่าถามว่ามูลค่าเท่าไหร่เพราะว่าประเมินไม่ได้ เพราะว่าทำมาแจกอ่ะเออจะมีจำนวนจำกัดนะคะ ก็กติกาง่ายๆนะคะ ไม่ยากไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเหมือนเดิมอีพีระมิดนี่ง่ายตลอดนะคะ กติกาก็คือหนึ่งนะคะ ซื้อสบู่พีระมิดสกินแคร์ขนาดหนึ่งร้อยกรัมนี่นะคะ คู่กับเซรั่มนะคะ นี่นะคะ คู่กับเซรั่มนะคะ สบู่คู่เซรั่มก็คือได้สบู่ไปใช้หนึ่งก้อน เซรั่มบำรุงหน้าใสหน้าเนียนหน้าเด้งแบบเซญ่าอย่างนี้นะคะหนึ่งหนึ่งขวด ก็ได้อันนี้ไปเลยฟรีๆโอ้โหโคตรคุ้ม คุ้มไปไหนก็ไม่รู้อะนึกออกปะคืออันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งได้อันนี้อีกหนึ่งนะคะอันนี้ก็ใช้ไปลืมบ้านเลขที่ดอกใช้สบู่หมดแล้ว
ไปใช้จนลืมบ้านเลขที่อ่ะ
ถ้าขี้เกียจซื้อใหม่ก็ใช้อันนี้ไปจนหมดขวดก็คือลืมบ้านเลขที่ไปเลย แต่ถ้าเป็นอีเซญ่าอีเซญ่าจะเก็บเอาไว้ไปใช้ต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ อืม
ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะคะ หรือว่าสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายด้านล่างเลยง่ายที่สุดนะคะ ก็อย่าลืมนะคะสบู่เป็นมิสกินแคร์ทำไม ก็คือทำให้หน้าใสมันไม่มีเขาเรียกว่าคำนิยามของมันอ่ะมันไม่ไม่กว้างใหญ่ไพศาลอะไรมากแค่คำเดียวคือว่าหน้าใสคือจบ <laughs> นึกออกปะปิด job โอเคนะคะโอเคนะคะชอบอะไรแชร์นะคะ แล้วเจอกันนะคิดถึงทุกคนเลยเดี๋ยวจะมาตัดคลิปแบบสนุกสนานให้ดูเนาะช่วงนี้ยุ่งๆนิดนึงกลับมาก็เสียงไม่ค่อยปกติคือไม่สบายนะคะ เจ็บคออากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ โอเคไปแล้วบ๊ายบาย